ครับก็สวัสดีครับก็ผมก็มาในนามของจริงๆแล้วเป็นเอกชนนะครับที่ มีประสบการณ์ในการที่จะไปเดินตลาดที่ตะวันออกกลางนะครับประเทศโอมานแล้วก็วันนี้มีโอกาสได้ เข้ามาในร่วมในกิจกรรมในอันนี้ที่เราจะมาคัดสรรนะครับผลิตภัณฑ์ของ ผู้ประกอบการชาวอุดรนะครับให้เอาไปเติบโตในแถบตะวันออกกลางซึ่งเราจะเอาประสบการณ์ที่เรามีมาคัดเลือกสินค้าตัวไหนที่มีความเหมาะสมที่จะไปได้ไปต่อได้นะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังไม่แค่ตะวันออกกลางจริงแล้วก็มีบริษัทที่เป็น trader ของของของตัวเราเองเนี่ยที่จะนำเอาสินค้าอื่นๆที่ไปในภูมิภาคต่างๆด้วยของของของทั่วโลกนะครับก็ตอนนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ที่เห็นผลิตภัณฑ์ของชาวอุดรนะครับที่มีคุณภาพแล้วก็มีศักยภาพที่จะเติบโตต่อไปซึ่งวันนี้เราก็ได้คัดสรรได้บางส่วนแล้วแล้วก็ได้เอาไปต่อยอดที่จะพัฒนาต่อไปแล้วก็เข้าไปในที่ต่างๆทั่วโลกด้วยครับ
เอ่อโอกาสในการที่สินค้าไทยอะค่ะที่จะไปในตลาดต่างประเทศเป็นยังไงบ้าง
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าสินค้าของไทยเนี่ยทั่วโลกเนี่ยมีความยอมรับในคุณภาพของเราค่อนข้างมากเพราะซึ่งประเทศของเราเองเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างดีนอกจากจะเป็นนอกจากจะแค่อาหารหรือผลไม้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยในเรื่องของงานศิลปะที่เราพัฒนาซึ่งมีประวัติทางเชิงทางวัฒนธรรมอันยาวนานมากๆเนี่ยซึ่งต่างชาติจะมองเห็นว่ามันมีความสวยงามและมีความแตกต่างซึ่งณวันนี้เนี่ยหนึ่งในธุรกิจที่ทำรายได้กับประเทศไทยของเราก็คือนอกจากการท่องเที่ยวแล้ว ทั่วไปแล้วก็มีการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเนาะแล้วก็มีเรื่องของอาหารที่เขาเข้ามาชื่นชมในความที่เราเป็นฮับของอาหารโลกด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเติบโตเข้าไปในตลาดโลกค่อนข้างมากเลยครับ
ตอนนี้เรามีสินค้าที่นำร่องไปต่างประเทศมีไหมคะ
โดยส่วนตัวผมเองเนื่องจากผมเป็นเอกชนที่นำเอาสินค้าของตัวเองเนี่ยไปทดลองตลาดมาแล้วนะครับในในในแบรนด์ของผมเองก็คือเป็นยาดมสมุนไพรตราเชอเอมเนี่ยนะครับที่เอาไปเนี่ย จะบอกว่าถูกต้อนรับอย่างต่างชาติค่อนข้างมากเลยและเราก็เอาประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยซึ่งเราจะบอกว่าผมเนี่ยไปตะวันออกกลางมาเกือบสิบปีแล้วแล้วไปมาแบบจะเป็นสิบครั้งแล้วครับเราก็จะได้เรียนรู้ตลาดของเขาว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วเราก็มาช่วยเหลือนะครับแล้วก็มาพัฒนาผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะครับใน ที่เราได้สัมผัสเนี่ยเอาไปเติบโตที่นู่นได้ค่อนข้างประสบสำเร็จครับ
ให้พูดถึงสินค้าอุดรแบรนด์ที่เราคัดสรร
ครับวันนี้เนี่ยที่วันนี้ที่ได้มาอยู่ในงานเดี๋ยวเราได้มาเจอสินค้าตัวหนึ่งก็คือเป็นอาหารซึ่งเป็นเอ่อ เป็นเหมือนกับปลานะครับเป็นปลาที่คือจะบอกว่าทางนู้นเนี่ยเขาเป็นเอ่อคนอิสลามอิสลามค่อนข้างเยอะเนาะทั้งหมดเลยดีกว่าก็ว่าได้นะครับเขาก็จะไม่เขาก็จะดูว่าอาหารอะไรที่ อะไรที่จะเข้าได้เข้าไม่ได้ซึ่งปลาตรงนี้เนี่ยซึ่งจะเป็นปลาส้มนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่า มันอาจจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเขาแต่เรากำลังจะไปสร้าง เทรนด์ใหม่ให้เขาว่ามันมีอาหารประเภทนี้ด้วยที่เป็นของคนไทยซึ่งค่อนข้างนิยมด้วยนะครับแล้วก็จะนำไปพัฒนาต่อยอดให้ได้มาตรฐานแล้วก็ส่งออกไปทางประเทศเหล่านั้นได้ครับ
โอเค